สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอัปเดตความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ มาดูกันนะคะว่าพลังงานสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ความรู้สึกของเขาเป็นอย่างไรนะคะ 10 เหรียญ The Star ตอนนี้ตัวเขาอะนะคะ คิดถึงเรื่องราวเก่าๆ ระหว่างคุณกับเขานะ มันอาจจะเป็นเรื่องราวเก่าๆในอดีตนะคะ เหมือนว่าคิดถึงแบบเรื่องราวดีๆอะนะ ที่คุณกับเขาเหมือนแบบเคยอยู่ด้วยกัน เคยมีความสุขด้วยกัน บางท่านก็เป็นครอบครัวกันนะคะ แต่ว่า แบบมันก็มีเรื่องที่ผิดหวังเสียใจกันเกิดขึ้นเนาะ มีเรื่องของ ความไม่ซื่อสัตย์นะคะ เจ็ดดาบเนี่ยมันเป็นเรื่องของความไม่ซื่อสัตย์ การโกหก การแอบทำอะไรลับหลังอะนะคะเนี่ย นะ ไม่ซื่อสัตย์นอกใจกัน แล้วก็ถูกจับได้อะนะคะเนี่ยตัวคุณเหมือนว่าน่าจะเป็นตัวคุณนี่แหละนะคะ ที่ไปจับได้นะ ว่าเขานะแอบทำอะไรที่ไม่ดีนะ เขามีการสับรางนะคะ เนี่ยเหมือนแบบ ไปทางนั้นทีมาทางนี้ทีนะคะ มีทั้งคุณแล้วก็มีใครอีกคนนึง นะ ก็ มันก็เลยกลายเป็นว่าตัวคุณพอจับได้นะคะ ตัวคุณอาจจะตัดจบไปเลยนะคะ เนี่ยบางท่านถึงแม้ว่าจะอยู่ด้วยกันมานานแล้วคบกันมานานแล้ว หรือว่าเป็นครอบครัวกันมานานแล้วอะ ตัวคุณก็ไม่สนใจแล้วแหละนะคะ เพราะว่า เรื่องของความซื่อสัตย์นะมันอาจจะเป็นสิ่งเดียวเลยนะ ที่คุณเคยขอเขาไว้อะนะคะ ว่าอย่าทำอะไรลับหลังกัน อย่าแอบมีคนอื่น อย่าโกหก อย่าไม่ซื่อสัตย์กัน แต่สุดท้ายแล้วตัวเขาก็ทำอะนะคะ มันก็เลยทำให้คุณนะรู้สึกว่าแบบผิดหวังเสียใจในตัวเขามากๆ และตอนนี้ตัวเขาเองนะ ก็ มานึกถึงเรื่องราวต่างๆนะคะ ที่มันเคยเกิดขึ้นนะ แล้วก็รู้สึกว่าเสียใจเนาะเสียใจ ผิดหวังเสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วมันก็เป็นสิ่งที่เขาอะ สร้างมันขึ้นมาทั้งหมดเลยนะคะเนี่ยสร้างเรื่องสร้างราวสร้างปัญหานะทำให้คุณผิดหวังเสียใจครั้งแล้วครั้งเล่านะคะ ตัวเขาน่ะ เหมือนว่าเขาอาจจะเคยแบบรับปากคุณว่าเขาจะไม่ทำอีกแล้วนะเขาจะซื่อสัตย์กับคุณแต่สุดท้ายแล้วอะเขาอะนะคะ ก็ทำไม่ได้อย่างที่พูดนะ ก็ผิดคำพูดทุกครั้งเลยอะนะคะเนี่ยแหละมันก็เลยเป็นต้นเหตุนะที่ทำให้ความสัมพันธ์มันจบนะคะ มันไปกันต่อไม่ได้นะ แล้วก็ถ้าหากว่าที่ผ่านมาถ้าเขาน่ะ มีตัวเลือกสองทางเลือกนะคะ ตอนเนี้ย ตัวเขา อยากจะกลับมาเลือกคุณนะ อยากจะกลับมาเลือกคุณ นะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเขาเนี่ยไปกับ คนอื่นนะ ถ้าเขาไปกับคนอื่นไปกับบุคคลที่สาม เหมือนเขาอะก็อาจจะเพิ่งแบบมารู้ตัวนะ ว่าบุคคลที่สามนั้นน่ะ ก็ไม่ได้รักเขาจริงไง ไม่ได้อยากจะแบบ เอาเขาจริง ๆ แบบไปเป็นครอบครัวไปจริงจังหรืออะไรขนาดนั้น ไม่ไงไม่ได้คิดที่จะจริงจังกับเขาไง นะคะ แต่คุณเนี่ยแหละ คุณเนี่ยแหละ คือคนที่แบบว่าอยู่เคียงข้างเขามาตลอดนะ เวลาที่เขามีปัญหามีอะไรอะ่ะ จะมีคุณนะอยู่ข้างๆ คอย support เขาอยู่เสมอนะคะ เนาะแต่เวลาที่คุณมีปัญหานะ คุณไม่เคยมีใครอยู่เคียงข้าง support คุณเลยนะ นะคะ เนี่ยแหละเนาะอ่ะก็เป็นสิ่งที่เขาก็แบบรู้สึกว่าเขาทำผิดนะทำผิดกับคุณนะคะ เนี่ยเหมือน มีคนดีๆอยู่กับตัวเองอะเนาะแต่ว่าไม่รักษาไว้ให้ดีอะนะคะทำสิ่งดีๆสูญหายเองนะคะ จะไปโทษใครอะเนาะก็ต้องโทษตัวเขาเองเนี่ยแหละนะคะ ที่ แบบ ไม่จริงจัง ไม่ชัดเจนโลเลลังเลกลับไปกลับมาเนาะนะคะ ไม่ได้ตัดสินใจมันเด็ดขาดนะคะ จะมาตัดสินใจอะไรในตอนนี้อะนะ เหมือนคุณก็ไม่อยู่ในชีวิตเขาแล้วอะคุณไปไหนของคุณแล้วอะเนาะเหมือนคุณไม่ได้อยู่เพื่อรอเขาแล้วนะคะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะอยู่เพื่อรอเขานะ แต่ตอนนี้คุณก็ไม่ได้รอเขาแล้วอะนะคะ ฉะนั้นตอนนี้เขาจะหันมาหาคุณก็ไม่เจอคุณแล้วนะคะ คุณไม่อยู่ตรงนั้นแล้วนะ เขาก็เลยรู้สึกว่าเสียใจมากนะ ในเวลานี้นะคะ แล้วก็คิดถึงคุณมาก อยากจะกลับมา แต่ก็รู้ดีแหละว่าทำตัวไม่ดี คุณก็คงจะไม่เอาเขานะคะ โอเคอ่ะอันนี้ก็คือความรู้สึกของเขาในคืนนี้นะคะ ก็ดูเป็น เพลินๆนะคะ เป็นพลังงานแรนดอมนะคะ